ครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip ครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะลาวสตาร์วันนี้ก็ตรงกับวันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีให้ทุกท่านนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่รับชมนะทุกทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม ด้วยนะครับอ่ะมาชมกันเลยดีกว่านะลาวสตาร์วันนี้มีอะไรบ้างนะครับเชิญเลยครับ แปดกับเก้านะครับเลขสูงนะ จดไปก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวทันเนาะอ่าครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆครับ นี่นะครับ ครับ